เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้อนเงินทุกวันเลยอะ
บ้าไม่ขนาดนั้นหรอก
ต้าห์อู๋สารภาพมาหนูไปทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมหนูร้อนเงินขนาดนี้
ไม่ใช่ คือเราแค่รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรก็ทำไปก่อนที่มันจะหมดแรงครับ พี่ๆก็อยู่ทุกวันเลยนี่ครับ
เออถูกต้อง
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอแล้วว่ะ
ทำงานไง
เหมือนกัน
นี่ไงเราก็ทำงานเหมือนกัน
ออกงานบ่อยจนไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย
เอ
แต่โชว์
อ
ทุกวันนะ คุยเล่นค่ะ
คุยเล่น
เฮ้ยเขามีบอกมีเวลาน้อยไหมมากระทรวงการเล็กซี่เลยค่ะ
ถามงานวันนี้เลยเป็นไงบ้าง
ยังไงฮะ
ครับวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากเขาก็โชว์แบบฟังก์ชันมาเต็มที่เลยนี่ Circle to Search คือเดี๋ยวนี้ใครที่แบบว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยคือ
อ่า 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 อ่า
เพลงนี้เพลงอะไรเราก็แค่แบบทำเพลงแค่นี้แบบมันเข้าหาให้เราได้แล้ว
อ่า
นี่อีกอันนึงที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของครั้งนี้คืออะไร
ยังไง คืออะไรคะ
ผมว่าอันนี้ครับผมก็คือ best face
ใช
ก็คือถ่ายรูปกับใครครับก็รอทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่ะได้รู้ฟีเจอร์จากทุกคนเยอะแล้ว
่ ใช่
ผมฝากง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกัน
ครับ
ปี 2025 ต้อง Samsung Galaxy S25 ครับผม
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวจะวันเกิดน้องแล้ว
ครับ
อ่า
เตรียมอะไรให้น้องคะ ยังไงคะ
ผมเตรียมมานานแสนนานแล้ว
เออ
มันยังไง
อะไรนะครับ
มันยังไงคะมันเตรียมมาต้องเตรียมนาน
เลือกจนไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วฮะ
เอ้ย
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับเขามาก
เอ้ย
บอกตรงนี้เลยได้ไหม
รอบนี้เหรอครับ ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับ ไม่ใช่ ก็เตรียมมาไว้เตรียมไว้ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้เห็นครับกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ก่อนหรือจะให้หลังดี
อ่า อ๋อ
ให้ตรงนี้ไหม
ยังไม่ถึงวันเกิด
เออ
เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าให้
อุ้ย
น้องอาจจะงานวันเกิดวันที่2แต่น้องเกิดจริงวันที่4เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะให้วันไหนดีนะ
ใกล้จะ 25แล้ว
อยากได้วันไหนอยากได้วันไหน
วันไหนก็ได้ที่พี่อยากให้
งั้นวันหลังแล้วกัน
ผมรับได้หมด
เราเดาไว้ไหมว่าเราได้ไหม
เออแต่ เร็วๆหน่อยก็ดีเออได้หมดเลยครับ
ได้มีเกิดไหมว่าอยากได้อะไร
อะไรนะครับ
มีเกิดไหมว่าอยากได้อะไร
ปีเกิดอยากได้อะไร ไม่จริงๆผมไม่เคยบอกว่าเออพี่อยากได้นู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่เขาอยากซื้ออะไรให้
เคยบอกว่าอยากได้รองเท้าสมัยแต่ก่อนอยากได้รองเท้าสตั๊ด
อะไรนะ สตั๊ดโดนานมากนานมาก
จำได้ไงเกม
เราซื้อไหมเราซื้อไหมเปล่า
ไม่ซื้อครับ
ใช่
เขาดันชิงซื้อไปก่อน
ไม่ออฟโรดเราสามารถพูดตรงนี้ได้เผื่อว่าแบบเขาเปลี่ยนใจให้อีก
เออ
ไม่เอาแล้ว
ผมขอบ้านพร้อมที่ดิน และทรัพย์สินที่พี่มีทั้งหมด
ได้ เดี๋ยวพี่ดาวให้
เออ
เดี๋ยวพี่ดาวให้เอารถผ่อน
เออ
ยื่นกู้ให้ในนามบริษัททวีผล
ฮะเฮ้ย
ใช่ครับ ก็ใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วครับ
ใช่ ครับ
ก็เราจะไปกันที่จีนอีกหนึ่งรอบครับที่เชียงไฮ้ช่างไห่แล้วก็
ใช่เป็น fansign
เราจะไปที่ฝั่งอเมริกาครับ
ใช่ฝั่งอเมริกาครับผมไปอเมริกาแล้วก็ไปบราซิลครับ
อเมริกาบราซิล
เรียกได้ว่าเราดูเบลนะรอบนี้ ไปหลายโซน
คราวนี้ขาดแค่โซนยุโรป
ใช่เหลือยุโรป
ไม่เคยไป
ครับ
มันเกิดไหมมันเกิด
ก็ไว้ ถ้าผู้จัดนะครับผมจะshout out to the producer นะครับโซนยุโรปนะครับผมถ้าอยากจะจัด our fan meeting นะครับผม ก็สามารถจัดได้นะครับ
แฟนแฟนฝั่งยุโรปเขาเรียกร้องแค่ไหน
ไม่มีครับ
เออ <laughs>
ยัง ไม่ คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นจากแบบว่าจากฝั่งไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าได้ยินบ้างจะได้ยินฝั่งฟิลิปปินส์มาเลเซียหรือว่าแบบฝั่งพม่าอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่ว่ามีนะที่แบบว่าแฟนแบบยุโรปที่บินมาดูพวกเรา
ยุโรปที่ไหน
fan meet แบบในแบบเมืองอื่นๆที่เราจัดกัน ก็มีบินมาบ้างก็เห็นอยู่ ครับเดี๋ยวไปดูรอบนี้เราจะไปเห็นด้วยตาเนื้อ ว่า จะประมาณไหนเหมือนที่สองรอบเลยป่ะที่อเมริกาสองรอบ
ที่อเมริกาแต่ว่ายุโรปต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคยไปยุโรป
อ่าใช่ใช่ใช่หมายถึงอเมริกาใช่พูดผิดครับ
ถ้าจะเป็นเมืองได้เราอยากไปเมืองไหน
คุณไม่เคยไปเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเป็นยังไง
เออในภาพก็ไม่เคยเห็นหรอกพี่เว้ย
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวรอดู
ให้โชคชะตาพาไปนิวยอร์กก็อยากไป
ครับ
นิวยอร์ก
เออ
เคยฟังเพลงน่าไป
ไป
เรียกได้ว่าปีนี้ก็งานแน่นๆ
สาธุขอให้แน่นทั้งปีฮะ
แน่นไหมล่ะ
แน่นอยู่ครับ
แต่ยังรับได้อยู่ใช่ไหมยังรับได้อยู่
ครับ
รับได้เรื่อยๆครับก็จ้างเข้ามาได้ Music Festival ปีนี้เราสองคนก็มีเพลงออกมาเยอะด้วย
ครับ
ใช่แล้วก็มีผลงานการแสดงด้วยมีอะไรให้ติดตามกันตลอดแน่นอน
อืม
ทำงานหนักขนาดนี้ซีรีส์เริ่มถ่ายหรือยัง
เอาซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมตัวครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้ใกล้น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ ใช่
เต็มที่กับการ
พร้อมมาก
รวมจากถ่ายแล้ว
ตอนนี้ process อยู่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเริ่มเวิร์กช็อปก็มีแบบไปเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือไปเรียนศิลปะป้องกันตัวกันมา
เขาจะต่อยผมแล้วเนี่ย
โอ้โหแค่ซ้อมไว้เฉยป้องกันตัวเอง
หมัดแมว
เราจะเลี้ยงเขาด้วยลำแข้งแล้วเหรอลูก
เขาจะได้นั่นสิครับเขาจะเลี้ยงผมด้วยลำแข้งครับ
แต่เรายอมไหม
ยอมครับยอม
ยอมเพราะ
ผมเตะต่อยไม่ค่อยเป็นครับ
เราทำอะไรเป็นเราเก่งอะไร
เลี้ยงดูครับ
เออ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เอาฝากผลงานหน่อยสุดท้าย
ครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับผมก็มีซีรีส์ปีนี้ครับผม The Wicked Game ก็ทางช่องวัน31เร็วๆนี้นะผมแน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรานะผมต้าห์อู๋ออฟโรดนี่พี่อู๋เขาเพิ่งปล่อยเพลงละลายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงผมจะชื่ออะไรแล้วก็จะปล่อยใกล้ๆตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วพี่อู๋เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีเพลงอีกเยอะเลย
เพลงเขาเสร็จแล้วเพลงผมยังแก้อยู่เลย
เอ อ
เราเตรียม
นะครับ
cover dance แล้วเนาะ
ผมว่าแดนผมเต้นเพลงน้องไปหลายรอบแล้วไม่อยากจะบอก
เฮ้ยจริงๆเออ
เราเฉลยแล้วเราเฉลยเลยเหรออันนี้คือ
นี่
ที่จริงผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้
เต้นเหรอลูก
น้องอาจจะร้องเป็นเพลงไทยเดิมก็ได้
แบบอื้อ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 แบบอย่างเงี้ย
เกินไป
พี่อู๋ spoil อะไรอย่างงี้ แบบอาจจะแบบไม่เอา
อย่าไปย้ำเยอะอย่าไปย้ำเยอะ
เจ๊ค่ะอีเสิร์ตค่ะจะฝั่งนี้ก่อนเลย